นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงกรณีที่นายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยออกมาระบุว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแถลงว่ารัฐบาลพร้อมเป็นเจ้าภาพประชุมกรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกต้อนรับผู้นำนานาชาติสู่ไทยในเดือนพฤศจิกายนนั้นไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะต้องเจอทั้งศึกในและศึกนอกนั้นเห็นว่าการที่พรรคการเมืองมีหลายกลุ่มหลายก๊วนและมีการแยกตัวออกไปอยู่กับพรรคอื่นนั้นถือเป็นเรื่องปกติทางการเมืองซึ่งเรื่องนี้พรรคเพื่อไทยเองน่าจะเข้าใจดีที่สุดเพราะไม่ว่าจะเป็นสมัยพรรคไทยรักไทยมาจนถึงพรรคพลังประชาชนหรือพรรคเพื่อไทยล้วนมีหลายกลุ่มหลายก๊วนจนต้องแยกแกนนำพรรคแต่ละคนไปคุมแต่ละก๊วนมาแล้วซึ่งเรียกได้ว่าเกิดปัญหามากกว่าพรรคพลังประชารัฐด้วยซ้ำดังนั้นไม่อยากให้นายประเสริฐรีบมโนไปเองว่าพรรคพลังประชารัฐจะต้องเป็นเหมือนพรรคเพื่อไทยเพราะอย่างน้อยอุดมการณ์ทางการเมืองโดยเฉพาะความเด็ดขาดกับการทุจริตคอร์รัปชันนั้นไม่เหมือนกับพรรคเพื่อไทยที่มีอดีตรัฐมนตรีถูกตัดสินจำคุกอย่างแน่นอนนายธนกรได้กล่าวยืนยันอีกว่าวันนี้พลเอกประยุทธ์ยังคงทำหน้าที่นายกในการบริหารประเทศเพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนและไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องยุบสภาเพราะไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยกับประชาชนมีแต่จะต้องเสียงบประมาณในการจัดการเลือกตั้งใหม่เพียงเพื่อตอบสนองความต้องการของพรรคการเมืองบางพรรคคนบางกลุ่มที่แอบหวังว่าจะมีโอกาสได้เข้ามาบริหารประเทศบ้าง ขณะที่พรรคร่วมรัฐบาลนั้นก็ยังเหนียวแน่นคงมีแต่พรรคร่วมฝ่ายค้านที่พยายามยุยงรายวันหวังจะให้เกิดการเปลี่ยนขั้วทางการเมืองให้ได้ทั้งที่รู้อยู่เต็มอกว่าเป็นแค่ความฝันแต่ก็ยังขอให้ได้ฝันนายธนกรยังได้กล่าวทิ้งท้ายว่าแม้ว่าพรรคการเมืองฝ่ายค้านจะยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลซึ่งจะทำให้ไม่สามารถยุบสภาได้แต่ก็ไม่มีความจำเป็นที่นายกจะต้องยุบสภาเพราะรัฐบาลชุดนี้ไม่ได้ทำอะไรผิดรัฐบาลพร้อมชี้แจงทุกประเด็นและจะใช้โอกาสนี้ทำความเข้าใจกับประชาชนด้วยที่สำคัญการอภิปรายไม่ไว้วางใจในหลายครั้งที่ผ่านมาของฝ่ายค้านก็ได้พิสูจน์ให้ประชาชนเห็นแล้วว่าเป็นการอภิปรายแบบตัดแปะเพราะข้อมูลที่นำมาอภิปรายนั้นไร้น้ำหนักมีแต่ข้อกล่าวหาและการสาดโคลนไม่ได้เกิดประโยชน์หรือสาระอะไรให้กับประชาชนและบ้านเมืองเลย
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV เพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ